คำแรก
ลืมลูกลืมเมียแน่
คำที่สอง
ลืมพี่ลืมน้องแน่
คำที่สาม
ลืมไปเลยว่าเป็นปลาหมอคางดำแน่ ถามว่ากินได้ไหม
กินได้
กินได้ แล้วก็ไม่ได้แย่มากนะ มาครับวันนี้นะครับผมจะมาลองชิมนะครับปลาหมอคางดำนะครับหรือว่าปลาเอเลี่ยนที่เป็นกระแสลบอยู่ตอนนี้ดู
กำลังดังเลยโอ้โห
โอ้ ตัวเท่าหน้ากูเลยอะรัฐบาลรับซื้อกิโลละสิบห้าบาทนะครับกลิ่นเหม็นคาวมากนะครับ
เยอะมากป่ะพี่
เดี๋ยวเราจะเอานะครับนี่ปลาหมอคางดำนะครับ
ครับ
มาเผานะครับมาย่างนะครับจากแบบนี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้
โอ้ตัวเล็กเหลือตัวเล็กเลยเหรอ
หดนิดนึงตัดหางไง
อ๋อ
เอามาน้องบ่าวมาชิมกัน
ครับพี่
ดูแต่กลิ่นจะคาวนิดนึงนะ กลิ่นจะคาวนิดนึง
อันนี้ตัวตัวที่พี่ย่างเองเหรอ
อันนี้ย่างเองเนี่ยครับเอาเกล็ดออกนะครับเอาปลาหมอคางดำนะครับเอาเกล็ดออก
ครับพี่
เอาเกล็ดออกแล้วก็ แล้วก็บั้ง ย่างเกลือ
อืม
ร้อนๆด้วยร้อนๆเลยดู ชิมแบบไอ้นี่ก่อนนะ แบบเนื้อเปล่าๆก่อน
ครับ
ดูเนื้อข้างนอกเนี่ยลักษณะคล้ายปลานิลนะครับ
ไอ้ปลาทั่วไปเลยพี่
คล้ายปลานิลคล้ายปลาทั่วไปแต่จะมีความแข็งกว่านิดนึง
ครับ
นะครับอ่ะลองชิมสิ
เป็นไงบ้างพี่คำแรก
อืม
คำแรก
เหมือนเนื้อไก่ จะเล่นลืมลูกลืมเมียใช่ไหม
<laughs> ส่งสองรอบแล้วนะ
นี่ ติ๊กต็อก
อ๋อ
เอามาเล่นให้กันนะ
คำแรก
เอา ลืมลูกลืมเมียแน่
คำที่สอง
ลืมพี่ลืมน้องแน่
คำที่สาม
ลืมไปเลยว่าเป็นปลาหมอคางดำแน่
ต่อต่อดีกว่า
อืม ถ้ากินแค่เนื้อเนี่ย จะแข็งกว่าปลานิลนิดนึง
ครับ
จะไม่มีความหวานเหมือนปลาทับทิม นะครับ
อืม
ไม่มีความหวานเหมือนปลานิล
ครับ
จะเป็นเนื้อปลาจืดๆถามว่ากินได้ไหม
กินได้
กินได้ แล้วก็ไม่ได้แย่มากนะ ไม่ได้แย่มากแล้วลองนะครับ ลองแกะออกมานะครับ อ่ะลองก่อน
ได้ อันนี้
แต่ระวังนะก้าง
ไม่ ยังไม่จิ้มนะครับ
เขาบอกว่าก้างเยอะมากนี่ผมลองดูก็มีแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นกินไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ดูดิ ก็มีแต่ไม่ได้ถึงขั้นกินไม่ได้เนื้อก็โอเคนะ
โอเคพี่
ที่เราซื้อมาประมาณโลละยี่สิบ
แต่แต่
สี่ห้าตัวโล
แต่พี่ยิ้มให้ผมติดหนังเนี่ยเค็มจีเลย
ฮะ กระปลาเผาเกลือ
<laughs> อร่อยอร่อยแต่ว่า อย่างที่พี่บอกอะถ้าถ้าแบบไม่จิ้มอะไรมันก็แบบ
อืม
จืด
ลองจิ้มแจ่วหน่อย จิ้มกับแจ่วขมนะครับอ่ะลองดู ลองดูนะครับ จิ้มกับแจ่วขมนะครับ
ๆถ้าแจ่วนี่น่าอร่อย
ดูแจ่วขมนะนี่
โอ้โห
อืม คือด้วยความที่เนื้อเขาจืด
ครับ
เนื้อเขาจืด พอไปจิ้มกับแจ่วอ่ะมันก็จะได้รสชาติแบบ แจ่วเต็มๆอ่ะ เอามา อืม
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยกินได้นะ
มันลงตัวนะ
กินได้นะเว้ย
เฮ้ย
เอฟ ซี เอาขอโทษนะใครจะด่าผมก็ด่านะแต่ถ้าสำหรับผมนะครับ ในเมื่อมันเยอะนะ
ก็มากิน
นะครับเอามาแดกนะ
ถูกด้วย
ปลาหมอคางดำถูกด้วยนะครับ นี่ เอาไปปรุงดีๆกินได้นะ
กินได้
ไม่แย่ถ้าผมมองนะ
ครับ
เจ็ดเต็มสิบ ถ้าไปปรุงดีๆนะเมื่อกี้ลองทอดให้ทีมงานกินนะไปทอดผัดพริกแกงอะ
ครับ
หลายคนให้สิบเต็มสิบเลย
ใช่ใช่ออร่อยเลยกลิ่นหอมมาก
นะครับย้ำอีกครั้งนะครับปลาเอเลี่ยนหรือว่าปลาหมอคางดำนะครับ แดกได้นะจ๊ะ